ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ามีเรื่องราวล่าสุดกับตามแนวชายแดนออกมาอีกแล้วในเรื่องของบริเวณช่องอานม้าที่ก่อนหน้านี้มีเรื่องลือหนักมากนะครับว่าเป็นฝั่งเขมรที่สามารถยึดครองไปได้สำเร็จแต่ว่าล่าสุดครับก็มีความจริงจากแนวหน้านั้นออกมาพูดถึงเช่นเดียวกันกับบริเวณพื้นที่ช่องอานม้าซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่เป็นแบบนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไทยเราสามารถยึดได้ตามเส้นมาตราส่วนดินแดนเนี่ยหนึ่งต่อห้าหมื่นถือว่าประสบความสำเร็จ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่กองทัพได้พูดไว้เลยซึ่งยังมีอีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องล่าสุดเลยครับเกี่ยวกับชาวเขมรเนี่ยหนีตายเข้ามาที่ประเทศไทยก็ต้องบอกเลยว่างานไม่มีทำครับรายได้น้อยแล้วที่มันอนาถใจมากกว่านั้นคือฮุนเซนเนี่ยมอบเงินให้กับตัวแทนผู้เสียชีวิตของทหารเขมรนะครับร่างละเนี่ยโอ้ต่ำสุดน่าจะประมาณสี่ร้อยบาทโดยก็ยังรวมไปถึงอีกฝากฝั่งหนึ่งที่เรียกว่าชาวจีนได้ออกมาเขียนการ์ตูนครับแบบหักกับเขมรเลยนะช่วยให้โลกนั้นเข้าใจไทยได้สักทีโดยเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนล่าสุดของไทยเราครับก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องร้อนประเด็นร้อนแบบยังอุ่นๆเกี่ยวกับช่องอันม้าที่มีการบอกว่าเฮ้ยกลายเป็นเขมรนั้นยึดได้สำเร็จในพื้นที่สำคัญก่อนที่ทางกองทัพบกนั้นจะได้ออกมาตีแผ่ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งกองทัพบกเนี่ยก็ยอมรับเหมือนกันนะครับว่าก่อนปะทะนั้นช่องอันม้าไทยเข้าไปตรงอนุสาวรีย์ตาอมไม่ได้เพราะว่าฝ่ายกัมพูชาเองเนี่ยวางกำลังตึงพื้นที่ฝ่ายเดียวมาโดยตลอดซึ่งผิดหลักธรรมชาติแต่ว่าหลังจากหยุดยิงครับฝ่ายไทยเองก็เข้าพื้นที่ได้นะแต่ว่าก็มีการตกลงกันว่าให้หยุดยิงทั้งสองฝ่ายและก็ถือว่ายังเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ของทั้งสองประเทศอยู่กับบริเวณช่องอันม้าซึ่งมีการจัดกำลังฝ่ายละห้านายร่วมลาดตระเวนในพื้นที่พร้อมกับห้ามพกอาวุธและเจ้าหน้าที่ทุกนายเนี่ยลาดตระเวนร่วมกันทั้งสองฝ่ายด้วยนี่ก็คือเกี่ยวกับช่องอันม้าที่ก่อนปะทะเนี่ยเราเข้าไปพื้นที่อนุสาวรีย์ตาอมไม่ได้นะครับแต่พอหลังปะทะปั๊บเนี่ยฝ่ายไทยของเราเนี่ยเข้าพื้นที่นี้ได้โดยเป็นฝากฝั่งกองทัพบกเองที่ชี้แจงกรณีนี้นะครับเรียกว่ามีเงื่อนไขในการลาดตระเวนร่วมกันเนี่ยอยู่ถึงสี่เงื่อนไขนะครับเงื่อนไขแรกก็คือจัดกำลังฝ่ายละห้านายในแต่ละฝ่ายเนี่ยส่งเจ้าหน้าที่ได้ห้านายเข้าไปในพื้นที่ร่วมกับพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์นะครับส่วนข้อที่สองไม่มีการพกอาวุธเข้าไปเลยต้องงดเว้นการพกพาอาวุธในขณะปฏิบัติภารกิจและก็ข้อที่สามนั้นมีการลาดตระเวนร่วมกันทั้งสองฝ่ายทั้งบริเวณรอบตาโอมฝั่งกัมพูชาครับและก็พื้นที่ใกล้เคียงเป็นเวลาสิบห้านาทีต่อครั้งข้อที่สี่ครับไม่จำกัดช่วงเวลาในการเข้าออกพื้นที่สามารถเข้าปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนได้ตลอดเวลาโดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องของเวลาก็ถือว่ากองทัพบกนั้นชี้แจงได้ดีเลยนะครับปัจจุบันของเราก็ถือว่าเป็นการชี้แจงที่น่าพอใจเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าทัพไทยของเราสามารถได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมากับบริเวณช่องอันม้าหลายพื้นที่เนี่ยสามารถผลักดันกำลังฝ่ายกัมพูชาออกจากพื้นที่ลุกล้ำอธิปไตยได้แบบสมบูรณ์ หนึ่งร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเข้ายึดพื้นที่ในแนวจุดยุทธศาสตร์สำคัญทางทหารที่ที่เรายึดไว้ได้หลายจุดแล้วเมื่อยึดพื้นที่ได้เนี่ยฝ่ายไทยของเราก็กำลังจัดตรึงกำลังเลยเฉพาะในเขตที่มั่นใจว่าจะเป็นดินแดนของไทยและก็สามารถครอบครองได้โดยชอบธรรมเพื่อที่จะรักษาความได้เปรียบทางยุทธวิธีในการป้องกันและก็การกระทบกระทั่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกแน่นอนอันนี้เป็นฝั่งกองทัพบกที่ได้ชี้แจงออกมากับประเด็นตรงช่องอันม้าแบบเป็นทางการนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยแม่ทัพภาคที่สองของไทยเราครับก็ได้ไปค้างคืนในพื้นที่ปะทะตลอดแนวชายแดนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกำลังพลทุกนายด้วยแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นจุดไหนเป็นพื้นที่ไหนเพราะมีความเสี่ยงเหมือนกันที่ฝั่งกัมพูชานั้นจะได้ข่าวกรองนี้ไปนี่เป็นรายงานแบบเป็นทางการส่วนรายงานแบบไม่เป็นทางการครับก็เป็นเรื่องเล่าจากแนวหน้าเขาก็มีการบอกออกมาเหมือนกันว่าสำหรับปัญหาที่เป็นอยู่ตอนนี้ตรงพื้นที่ช่องอันม้านะครับสาเหตุที่ไทยเราเข้าไปยึดไม่ได้แบบเบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะมันเป็นพื้นที่ของทั้งสองประเทศเลยที่ดูแลร่วมกันทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งกัมพูชาโดยฝั่งของไทยเราครับสามารถยึดคืนพื้นที่ในส่วนที่เขมรนั้นล้ำเข้ามาในเขตดินแดนของไทยเราได้คืนส่วนพื้นที่เดิมของเขมรเนี่ยก็ยังเป็นของเขาอยู่เหตุผลที่เราไม่สามารถยึดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันไม่ใช่พื้นที่ของไทยเราส่วนพื้นที่ของเขมรที่ล้ำเข้ามาฝั่งไทยเราเนี่ยอันนั้นเรายึดได้นะครับแบบเสร็จสับด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไล่ทหารเขมรเนี่ยออกไปจากแนวนี้ทั้งหมดซึ่งเราก็ไม่ได้มีเป้าหมายในการไปลุกล้ำยึดครองอธิปไตยของเขมรนะครับเสร็จสิ้นภารกิจของเราปั๊บเนี่ยเราก็ตึงกำลังไว้อย่างดีเหมือนกับที่เราไม่สามารถยึดเขาพระวิหารคืนทั้งที่เราสามารถยึดได้เพราะมันมีศาลโลกตัดสินออกมาแล้วว่าเป็นดินแดนของกัมพูชาส่วนอีกประเด็นหนึ่งครับที่ฝั่งของแนวหน้าเล่าออกมาเนี่ยก็เป็นฝูงอีแร้งบริเวณภูมะเขือครับโอ้โหร่างเนี่ยนอนกันเกลื่อนยืนยันออกมาแล้วจากแนวหน้านะครับจุดนี้เนี่ยเฉพาะหนึ่งกองร้อยของไทยเรานะครับก็มีการยืนยันว่าสังหารไปแล้วเนี่ยน่าจะเกือบหนึ่งร้อยเลยแล้วสถานการณ์ตอนนี้สภาพตอนนี้ก็คือทั้งฝนตกทั้งส่งกลิ่นและไหลนองเต็มพื้นไปหมดฝูงนกเนี่ยโอ้โหรุมแบบหึงกันเลยซึ่งก็เหมือนเป็นการลดข้าวเย็นไปในตัวด้วยนะครับกินข้าวอะไรก็ไม่อร่อยเพราะมันกลิ่นเนี่ยมันฉุนเหลือเกินบวกกับฝนตกด้วยมันยิ่งมีความอับชื้นเข้าไปใหญ่โดยเฉพาะตอนกลางคืนครับยิ่งวังเวงเสียงหมาหอนหลังเที่ยงคืนเนี่ยก็ระดมยันหนึ่งตีสองที่พึ่งตอนนี้น่าจะไม่ใช่ปืนแล้วนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นพระเพราะบรรยากาศเนี่ยวังเวงมากๆส่วนอีกจุดหนึ่งที่มีการรายงานออกมาก็เป็นพื้นที่ช่องจอมที่ฝูงอีกาเนี่ยเต็มพื้นที่แสดงว่าจุดที่ช่องจอมเนี่ยโดนไป หกลูกกับ เอฟ สิบหก ของไทยเราก็น่าจะไม่มีการเก็บซากเลยกับทหารของเขมรรวมไปถึงปราสาทตาเมือนธมครับที่กลิ่นเนี่ยแรงมากแนวหน้าบอกว่าเกลื่อนเลยครับแต่ทหารเขมรก็ไม่เก็บซึ่งฝั่งไทยเราก็ต้องทนนะต้องยึดพื้นที่ตึงกำลังตรงนั้นไว้ให้ได้กลิ่นเนี่ยโชยมาตามลมเช่นเดียวกันโดยตอนนี้ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าญาติพี่น้องของทหารเขมรเองเนี่ยตอนนี้มีการเริ่มประกาศตามหา ญาติของตัวเองที่หายไปจากสนามรบโดยก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันว่าอยู่ที่ไหนนะครับบางคนกลายเป็นหายสาบสูญไปเลยถูกทิ้งกลางสนามรบไม่มีแม้แต่จะเก็บร่างแบบสมเกียรติแล้วสิ่งที่ฮุนเซนทำไว้เนี่ยก็เหมือนชีวิตเป็นเบี้ยตัวหนึ่งเท่านั้นนะครับหาประโยชน์ให้กับตัวเองไม่ได้สู้เพื่อชาติแต่สู้เพื่อเผด็จการและยิ่งเรื่องราวล่าสุดเนี่ยเขมรเนี่ยก็มีการปล่อย fake news ออกมาว่าทางไทยเรานั้นได้มีการทรมานทหารของพวกเขาหลังจากที่เราจับตัวได้แต่ว่าเรื่องนี้ทางทัพบกก็ได้ออกมาตีแผ่ความจริงเหมือนกันนะครับว่าเป็นเพียงคำกล่าวหาบิดเบือนจากฝ่ายกัมพูชาเท่านั้นนะครับการหยุดยิงแบบฉับพลันแต่สถานการณ์ความขัดแย้งที่มีการใช้อาวุธกันเนี่ยมันยังไม่สิ้นสุดอย่างแท้จริงกระบวนการฝ่ายของทหารเราเนี่ยก็เลยควบคุมตัวไว้ก่อนจึงไม่สามารถทำตามอนุสัญญาเจนีวาได้และในส่วนของกองทัพไทยเราครับมีแผนที่พร้อมจะเชิญองค์กรระหว่างประเทศอย่าง ไอ ซี อาร์ ซี มาดูความเป็นอยู่ของเชลยศึกที่ถูกควบคุมตัวซึ่งอยู่ในกรอบดำเนินการตามขั้นตอนของอนุสัญญาเจนีวาอย่างสมบูรณ์และชัดเจนและเราก็ยังตอกย้ำนะครับหากเขมรเนี่ยกังวลเรื่องของความเป็นอยู่ของเชลยศึกเนี่ยก็ให้ทางผู้แทน ยู เอ็น หรือว่า ไอ ซี อาร์ ซี สามารถขอเข้ามาดูได้เลยตามช่องทางกระบวนการกฎหมายที่สากลระบุเอาไว้และเราเองก็ยืนยันว่าดำเนินการทุกอย่างภายใต้กติกาสากลเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราทำกับทหารของเขมรนะครับเราไม่ได้จะไปทรมานจะไปทารุณเพราะมันป่าเถื่อนเกินไปแล้วฝั่งไทยเราเนี่ยไม่ใช่อาชญากรนะครับไม่เหมือนกับฝั่งของฮุนเซนที่สั่งทหารนั้นเกลื่อนแนวรบเกลื่อนยังไงเนี่ยผมคงไม่ได้บอกนะครับคือเกลื่อนไปหมดทุกพื้นที่และล่าสุดเนี่ยมีรายงานออกมาเช่นเดียวกันว่าตอนนี้ทหารเขมรเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยรัฐบาลครับให้เพียงแค่รายละห้าร้อยดอลลาร์หรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบ บาทส่วน บี เอช คิว เองได้ หนึ่งพัน ดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยก็ สามหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทแต่ว่ามีการฝากเงินสดเนี่ยไว้กับหัวหน้าทหารแล้วคิดว่าจะเหลือเงินถึงญาติเนี่ยกี่บาทครับมีญาติบางรายที่ออกมาแฉความจริงเกี่ยวกับยอดเงินที่ได้จากทหารเสียชีวิตเนี่ยซึ่งพวกเขาได้ไปแค่ ห้าหมื่น เรียวตีเป็นเงินไทยใจหายเลยครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นและก็บอกว่าขอให้ปิดข่าวด้วยเนี่ยอันนี้คืออีกเรื่องราวนึงที่มีการแฉจากฟากฝั่งของเขมรซึ่งผมเชื่อว่าประชาชนชาวเขมรเนี่ยบางส่วนก็น่าจะไม่พอใจฮุนเซนอย่างแน่นอนนะครับที่เรียกหัวหน้าครอบครัวเขาไปตายเรียกญาติพี่น้องเขาไปตายเรียกลูกเขาไปตายไม่อย่างนั้นครับชาวเขมรหลายคนนั้นไม่ทะลักมาที่ประเทศไทยเราอย่างแน่นอนทั้งที่มีข้อพิพาทกันอยู่มีปัญหากันอยู่แต่ฝั่งแต่ชาวบ้านของเขมรเนี่ยยังมีการหอบลูกหลานเดินเท้าเข้าพรมแดนของไทยเราแล้วก็มีการบอกว่าอยู่กัมพูชาเนี่ยไม่มีงานทำไม่มีรายได้เลยต้องข้ามกลับมาฝั่งของไทยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความจริงจากรายงานล่าสุดตรงบริเวณบ้านดงงูครับตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วที่เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจชกอรัญญประเทศเนี่ยและก็ทหารพรานจากกองร้อยทหารพรานที่หนึ่งส องศูนย์หนึ่ง ได้ตรวจพบชาวเขมรจำนวนหกคนครับเป็นหญิงหกคนเป็นชายหกคนและก็เด็กชายอีกทั้งหมดสี่คนกำลังเดินเท้าจากช่องทางธรรมชาติเข้าสู่แผ่นดินไทยซึ่งชาวกัมพูชากลุ่มนี้ก็มีการเล่าเหมือนกันนะครับว่าหลังจากที่กลับไปบ้านเกิดเป็นเวลาหลายวันทุกคนก็ไม่มีงานทำเลยนะครับและก็ไม่มีรายได้เลยนอกจากนั้นลูกๆของพวกเขาเนี่ยก็ยังเรียนหนังสืออยู่ในประเทศไทยครับและกำลังจะสอบในอาทิตย์หน้าก็เลยทำให้ตัดสินใจรวมตัวกันว่าจ้างชาวเขมรด้วยกันที่ชำนาญทางสองคนคนละ หกพัน บาทเนี่ยให้พาไปยังพรมแดนของไทยซึ่งเมื่อถึงแนวพรมแดนแล้วจึงชี้บอกเส้นทางให้เดินต่อไปเองแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องถูกจับกุมโดยเจ้าหน้าที่ไทยเรานี่แหละครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลกระทบต่อสงครามไม่รู้ว่าฮุนเซนจะทราบหรือเปล่านะครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขมรส่งลูกมาเรียนที่ไทยเรานะเพราะว่ามีการทำงานอยู่ฝั่งที่ไทยแต่การเรียกกลับไปแบบนี้แล้วยังมีหน้านะครับประกาศว่าให้โทรคนงานจากไทยเนี่ยกลับไปที่ประเทศโดยด่วนซึ่งก็อย่างที่บอกครับความจริงปรากฏออกมาจนได้กับประชาชนชาวเขมรเองและอีกเรื่องราวนึงครับที่เราต้องพูดถึงกันเลยก็คือสื่อจีนเรียกว่าช่วยไทยเราสุดๆช่วยไทยเราอีกแล้วล่าสุดเนี่ยมีการเขียนการ์ตูนอธิบายให้คนจีนและก็ทั่วโลกเข้าใจว่าการสู้รบของทหารไทยนั้นกับทหารกัมพูชาเป็นแบบไหนกันแน่โดยในการ์ตูนนี้ครับภาพแรกเนี่ยก็เป็นการเขียนบอกว่ากัมพูชาเน้นโจมตีเน้นทำลายพลเรือนชาวไทยเราส่วนอีกภาพหนึ่งก็เป็นภาพที่บอกว่าไทยเรามุ่งโจมตีทหารกัมพูชาเพียงอย่างเดียวไม่ได้มีการทำลายพลเรือนเลยตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีประเด็นออกมาแล้วนะครับเกี่ยวกับชาวจีนที่ดูเหมือนจะเข้าข้างไทยเรานะเพราะดูแล้วเนี่ยโอ้โหทั้งการทูตที่เราเชิญมาทูตแต่ละคนเนี่ยรับรู้ถึงความเสียหายจริงๆไม่ได้มีการจัดฉากแต่อย่างใดแต่พอฝั่งของเขมรครับทูตแต่ละคนเนี่ยเหมือนเขาเองก็มองให้มันผ่านเหมือนเขาก็รู้แหละว่าอันนี้มันเป็นอะไรอันนี้มันเป็นอันไหนกันแน่โดยเฉพาะหลังจากที่มีการลงพื้นที่จริงแล้วเนี่ยแต่ละทูตแต่ละชาติก็จะนำเข้าไปประชุมในห้วงของประเทศตัวเองนะครับและก็จะสรุปออกมาว่าข้อมูลใครเป็นเรื่องเท็จข้อมูลใครเป็นเรื่องจริงอันนี้แหละครับมันจะเป็นสูตรสำเร็จเลยไทยเรามีหลักฐานชัดเจนแจ่มแจ้งแต่ว่าเขมรนั้นหลักฐานไม่รู้อยู่ไหนมีแต่คำกล่าวอ้างมีแต่คำพูดเกินจริงและก็มีแต่การจัดฉากซึ่งเราก็ต้องจับตากันให้ดีกับเรื่องราวทางการทูตและก็สื่อแต่ละสื่อเนี่ยจะพูดถึงไทยว่ายังไงกันบ้างและล่าสุดถ้าเกิดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับในวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมกองทัพอากาศของไทยครับก็จะลงลายเซ็นซื้อเครื่องบินกริปเพนเฟสแรกสี่เครื่องสี่ลำจากบริษัทของสวีเดนเองนะครับที่ใช้วงเงินประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาทถ้าเกิดเราเอามาได้อีกเนี่ยแล้วมันมาในช่วงเดือนสิงหาคมครับเขมรยังจะกล้าหรือเปล่าก็ต้องมาพิสูจน์กันอีกรอบหนึ่งเราปะทะได้ทุกครั้งทุกคราวเลยครับแต่เราไม่อยากปะทะและเราเองก็ไม่ได้อยากได้พื้นที่ของเขมรด้วยยังไงก็รอชมรอติดตามกันได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย